สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ฝนจะพาทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่สูตรภาคใต้นะคะ เป็นพริกแกงใต้ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ใช้เนื้อปลา เราจะใช้เป็นเนื้อกุ้งค่ะ แม่ฝนจะเปลี่ยนจากปกติเราใช้ปลา วันนี้เราไม่มีปลา เราจะมาเปลี่ยนเป็นกุ้งค่ะ ไปดูว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะคะทุกคน ก็ส่วนผสมก็จะมีน้ำกะทิเข้มข้นนะคะ 500 ml ขนมจีนตามชอบเลยค่ะ ตีนไก่ก็ประมาณ 1 กิโล แล้วก็พริกแกงประมาณ 2 ขีด แล้วก็กะปิประมาณสัก 70 กรัมนะคะ แล้วก็กุ้งน่าจะประมาณสัก 200 กรัม แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วแต่ชอบ จะมีมากก็ใส่มากก็ได้ โอเค ส่วนผสมครบแล้ว เราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็เราจะมาขุดหัวกระชายนะคะ แต่ช่วงนี้หน้าฝน เราจะได้แค่ประมาณนี้ ก็เอาประมาณนี้ค่ะ พอได้กระชายแบบนี้แล้วนะคะ แม่ฝนก็จะมาหั่นเอาเฉพาะตรงนี้มันนะคะ ล้างให้สะอาดก่อนนะ อย่าให้มีเศษดินนะคะ ตรงนี้คือหอมมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครจะมีเป็นแง่งกระชายก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนอาจจะไม่มีแง่งมันเท่าไหร่ ก็เลยต้องเอาหัวมันแบบนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตำเลยค่ะ พอไฟมาแล้วเราก็วางหม้อได้เลย แม่ฝนจะใส่น้ำลงไปนะคะ แม่ฝนจะใส่น้ำลงไป ประมาณ 1 ลิตรก็พอค่ะ พอน้ำเดือดแล้วแม่ฝนก็จะนำกุ้งนะคะ ลงไปลวกค่ะ แล้วก็แกะนะคะ แต่จะร้อนหน่อยนะคะทุกคน แกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำ พอตำกระชายละเอียดแล้วนะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ที่เราลวกไว้นะ นำไปตำเลยค่ะ ครกเล็กไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร <laughs> ครกคุณยายน่ารักมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะตำให้ละเอียดนะคะ ละเอียดแล้วค่ะ ทีนี้เราจะไปใส่หม้อกันแล้วนะคะ ไปค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงกับกะปิลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งที่เราตำไว้กับกระชายลงไปได้เลย ก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลปึกลงไป ผงนัวนิดหน่อยค่ะ ตามชอบเลย แล้วก็น้ำปลาค่ะ ประมาณสัก 2 ช้อน รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็ใส่ตีนไก่ลงไปเลย ตีนไก่แม่ฝนก็จะต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้ทุ่นเวลาด้วย พอใส่ตีนไก่ลงไปแล้วแม่ฝนก็จะใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ 500 ml นะคะ ตอนนี้แม่ฝนจะยังไม่คนนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าตีนไก่เราจะสีไม่สวย กลัวแบบคนแรงเกินไปเดี๋ยวตีนไก่จะเละนะคะ ก็ค่อยๆ ตะล่อมคนแบบนี้เนาะ สีสวยมากเลย กลิ่นหอมด้วยค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดนะคะ ตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมากเลย หิวแล้วค่ะ <laughs> อยากจะชิมแล้วอะ เดี๋ยวขอชิมเลยนะคะ อร่อยเลย รอก่อนแป๊บนึง ตอนนี้น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วค่ะทุกคน ว้าว สีสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ฝนจะลองตักให้ดู นี่ น่ากินมาก เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย สีน้ำแกงสวยมากๆ เลยค่ะ ตีนไก่นุ่มละมุนมาก แต่ว่าไม่เละ เพราะเวลาเราต้มเราต้องไม่คนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครัวนอกบ้านของแม่ฝนวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า